สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะไปผจญภัยกันที่ผากิ่วลมนะครับ แล้วก็ผานางคอย แล้วก็ผาหมอกมิวายนะครับ นี่ครับตอนนี้เราอยู่ที่สี่แยกไฟแดงโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เราเดินหน้าไปเลยครับ ตอนนี้เราอยู่เส้นบายพาสนะครับ เพื่อจะไปอำเภอหนองพอกนะครับ รถก็ไม่เยอะนะครับ ที่จังหวัดร้อยเอ็ดตอนนี้นะครับ แล้วก็เส้นตรงนี้นะครับ สามแยกทางจะไปหนองพอกนะครับ ตอนนี้เขาทำถนนอยู่นะครับ ถนนยังไม่เสร็จนะครับ แต่รถก็ไปได้สบายครับ แต่มาตอนกลางคืนต้องระวังนิดนึงนะครับ ไปเลยครับ ไปกันต่อเลยครับ ตามรถกระบะไปเลยครับ ผมมาตอนเวลา 10 นาฬิกานะครับ ตอนนี้ก็แวะเติมน้ำมันก่อนนะครับ วันนี้มากับเจ้า QBIX125 นะครับ วันนี้เอารถเล็กออกมานะครับเติมน้ำมันเต็มถังไปก่อนครับ 100 บาทนะครับ แล้วไปกันต่อเลยครับ นี่นะคือทางโค้งนะครับ เป็นโค้งแต่เราเจอสะพานที่เขาเรียกว่าสะพานแม่น้ำยังนะครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะจอดแวะถ่ายแม่น้ำยังให้ดูนะครับ นี่ครับคือสะพานแม่น้ำยังครับนี่ครับคือแม่น้ำยังครับ ตรงนี้จะเป็นหาดทรายแล้วก็เป็นน้ำนะครับ นี่ครับเบรกจอดดูครับมันน้ำกำลังขึ้นนะครับ ตอนนี้กำลังจะเป็นช่วงหน้าฝนนะครับไปลุยกันต่อครับครับวันนี้ผมขับคันเล็กมานะครับ เพราะว่ามาคนเดียวนะครับ ไม่มีใครมาด้วยเลยไม่มีใครถ่ายให้ครับ เลยเอาคันเล็กออกมาเลยครับวันนี้ เพื่อจะไปออกทริปที่ผาหมอกมิวายแล้วก็ผานางคอยนะครับ ไปกันต่อเลยครับเนี่ยบรรยากาศก็คือฝนเหมือนจะตกนะครับเห็นไหมครับท้องฟ้าเมฆครึ้มๆดำๆนะครับ ไม่รู้จะเจอฝนหรือเปล่านะครับ ไปเลยครับ ตอนนี้เรากำลังเข้าวังยาวนะครับ ถนนเป็นถนน2เลนอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ มุ่งหน้าไปสู่มุกดาหารเลยครับ ตอนนี้เราก็ถึงหนองพอกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้กำลังเข้าตัวเมืองครับนี่ครับเราจะเข้าตัวเมืองหนองพอกก่อนนะครับ ก่อนจะไปทางผาต่างๆนะครับ นี่ครับคือทางโค้งนะครับ แล้วเราก็จะเจอสี่แยกไฟแดงนะครับ ตรงนี้จะเป็นอำเภอเมืองหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนั่นเองครับ พอหลุดจากหนองพอกไปก็จะเป็นมุกดาหารนะครับ ครับมุกดาหารนะครับ ก็จะที่เที่ยวเยอะเลยครับตรงนั้น จอดติดไฟแดงก่อนนะครับ วันนี้แอบหนีเพื่อนๆพี่ๆมาคนเดียวนะครับ มาโดยไม่บอกใครนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับที่มา one day trip ครับ ไปเลยครับ อีกไม่ไกลเราก็จะถึงทางเข้าเจดีย์ชัยมงคลนะครับ นี่ครับ เราจะถึงแล้วครับ เราเห็นป้ายแล้วนะครับ ตอนนี้ ถนนก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ช่วงนี้แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ นี่นะครับ เราเลี้ยวมาแล้วครับ ทางเข้าเจดีย์ชัยมงคลครับ ไปกันต่อเลยครับ ข้างหน้าก็จะเป็นพวกซื้อของฝากนะครับ แต่เราตัดขึ้นมาเลยครับ เพื่อจะเป็นการไม่เสียเวลานั่นเอง ไปเลยครับ บรรยากาศเริ่มเขียวร่มรื่นแล้วนะครับ ตอนนี้ สายเดียวถนนนี้หัวใจข้าจอมเข้ามาคนเดียวคันเดียวครับ ไม่มีรถสวนเลยนะครับ จังหวะนี้ ไปเลยครับ ยังไม่เจอพี่บี้ไบเกอร์คนไหนเลยนะครับ วันนี้วันอาทิตย์สงสัยไปเที่ยวทางอื่นกันนะครับ ขับง่ายนะครับ มาง่ายนะครับ เส้นทางนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากครับ โค้งนิดๆหน่อยๆนี่ครับ ไปกันต่อเลยครับ นี่ครับคือเจดีย์ชัยมงคลนะครับ ทางขึ้นนะครับ แต่ผมยังไม่ขึ้นครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นผาก่อนครับ จะเป็นทางผ่านนะครับ ทางวัด ใครที่ผ่านมาก็ต้องแวะนะครับ เพราะว่าสวยมากนะครับเจดีย์นะครับ นี่ก็คือ แยกนะครับเลี้ยวไปผา นะครับ ทางขวาก็จะไปขึ้นวัดนะครับ จะเป็นข้างหลังนะครับไปกันต่อครับ ไม่ร้อนนะครับ ไม่ร้อน เห็นแดดอย่างนี้ก็อากาศเย็นเหมือนกันนะครับ เพราะว่าต้นไม้เยอะครับ นี่นะครับ ไปเลยครับ ลุยครับ แหมมาคนเดียวก็มันได้นะครับ แต่ถ้ามีเพื่อนก็จะสนุกกว่านะครับ นี่ชาวบ้านเขาก็จะออกมาหาเก็บเห็ดกันนะครับ น่าจะมาหาของป่าครับ เพราะที่นี่น่าจะเป็นป่าธรรมชาติครับ ผมมาเจอฝนแค่ช่วงนิดเดียวนะครับ ที่หนองพอกนะครับ ฝนไม่หนักเท่าไหร่นะครับ วันนี้ นี่ครับให้ชมบรรยากาศรอบๆนะครับ ทางขึ้นผาหมอกมิวายนะครับ แล้วก็ผานางคอยนะครับ ข้างบนก็จะมีลานกลางเต็นท์ให้กางนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผาแต่ละผา ตอนนี้นะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นทางเดียวเข้าวัดต่างๆนะครับทางแยกครับ ก็วัดบางวัดก็จะเป็นผาสวยเหมือนกันครับ ตอนนี้นะครับเรามาถึงไหนแล้วครับเนี่ยโอ้โหถึงไหนแล้ว เราจะถึงผาหมอกแล้วนะครับตอนนี้แต่เราจะขึ้นผานางคอยก่อนนะครับตรงนี้เป็น ป้อมนะครับ ทางเข้านะครับแล้วก็จะเป็นสวนนะครับ เดี๋ยวไปทางขวาเลยครับ เพื่อจะขึ้นผาหมอก เอ้ยไม่ใช่ผานางคอยกับผากิ่วลมนะครับ นี่ก็จะเป็นสวนนะครับของจังหวัดร้อยเอ็ดเขานะครับไปเลยครับขึ้นเลยครับ อยากจะดูป้ายก่อนนะครับโอเคดูทางกิโล ดูเรียบร้อยแล้ว Let's go ไปเลย ครับเข้าไปเลยครับ คนน้อยนะครับวันนี้มาที่คนไม่มีครับหรือว่าเขา อาจจะเที่ยวกันเบื่อนะครับแต่ผมยังไม่เบื่อครับเพราะว่าผมเพิ่งมาอยู่ครับตรงนี้ ก็เลยมาลุยใกล้ๆก่อนครับ นี่ครับป่าธรรมชาตินะครับ ไปเลยครับไปดูพร้อมกันเลยครับ ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนเนี่ยครับก็จะมีน้ำตกตาดทิพย์นะครับทางขึ้นก่อนพระ เจดีย์ชัยมงคลครับมันจะมีเลี้ยวว่าน้ำตกตาดทิพย์ครับตรงนั้นจะเป็นเส้นทางเอนดูโรนะครับ เป็นจุดรับจุดหนึ่งนะครับ แต่ต้องหน้าฝนนะครับถึงจะมีน้ำตก เราแวะดูป้ายก่อนนะครับโอเคขึ้นไปต่อครับ นี่ครับก็จะเป็นต้นไม้บรรยากาศรอบๆนะครับ ของผาต่างๆนะครับ ไปเลยครับ ตอนนี้นะครับเรา ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขับขึ้นมาไม่ลึกนะครับ ไม่ไกลมากครับ เดี๋ยวผมจะจอดรถตรงข้างหน้านี่ก่อนนะครับก็จะมีกลุ่มน้องๆนะครับ มาอยู่กันอยู่ 4-5 คันนะครับมาที่ผานางคอยก่อนนะครับ แล้วผมได้ถามน้องๆว่าเป็นยังไงบ้างครับน้องๆบอกว่าสวยมากครับเดินไป400 เมตรนะครับ ใจผมก็ใจหนึ่งจะไปไม่ไปดีอ่ะไหนๆก็มาแล้วไปกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้นะครับ ใจก็อยากจะขับมอเตอร์ไซค์เข้าไปครับแต่ว่าขับไปไม่ได้ เพราะว่าพื้นน่าจะลื่นครับเห็นไหมครับจะมีคราบไข้คราบตะไคร่เขียวๆครับ ก็จะต้องค่อยๆเดินไปนะครับ ค่อยๆเดินลงไปครับ ผมก็กลัวลื่นเหมือนกันนะครับขาก็ไม่ค่อยดีครับปวดขานะครับแต่ก็ยังมานะฮะ แต่ก็เห็นว่าแค่400 เมตรอ่ะลุยกันหน่อยดีกว่าเพราะว่ายังไม่เคยเห็นเลยครับผานางคอยนะครับที่ร้อยเอ็ดนะครับ หรือเป็นรอยต่อของมุกดามันน่าจะเป็นมุกดาหารมากกว่านะครับตรงนี้ เห็นไหมครับดูพื้น ไปครับ ร้อนเหมือนกันนะครับขึ้นมาเนี่ยร้อนอาจจะเดินเหนื่อยครับ <laughs> นี่ครับเริ่มเป็นป่าแล้วครับขึ้นไปเริ่มเป็นป่าแล้ว อันนี้มาคนเดียวนะครับแหมเหงาเหมือนกันนะครับไม่มีเพื่อนมารอบหน้าใส่ชวนเพื่อนมาด้วยดีกว่า ครับเดินไปเลยครับลุยครับไอ้ถ้าทางลงครับก็จะเดินง่ายหน่อยครับลงอย่างเดียวไม่ต้องใช้น้ำหนักเยอะครับ ไม่ต้องใช้แรงเยอะด้วยนะครับค่อยๆไปครับแต่ต้องระวังลื่นนิดนึงนะครับ นี่ครับผมก็ถือกล้องไปแล้วก็ถ่ายไปนะครับ นี่ครับค่อยๆเดินลงไปครับ อาจจะเดินเรื่องช้านิดนึงนะครับเพราะว่าไม่อยากกอวิดีโอเยอะครับโอ้โหแล้วเจอกับดักแล้วครับตอนนี้ โอ้โหดูเพียบเลยเห็นไหมครับ มีแต่ขี้ควายทั้งนั้นเลยครับควายแล้วจะมาหากินอยู่เส้นทางนี้นะครับ ไปครับเราก็ระวังกับดักไว้ที่เรียบร้อยนะครับเรายังไม่ได้เหยียบกับระเบิดนะครับตอนนี้ ไปขึ้นไปต่อครับตอนนี้จะเป็นทางขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวผมต้อง ดูก่อนนะครับว่าจะไปทางไหน เพราะว่ามาคนเดียวก็กลัวหลงเหมือนกันครับอ่ะค่อยๆขึ้นนะครับทีนี้มันเริ่มชันแล้วครับ ได้ไม้เท้ามาแล้วครับเห็นไหมครับเริ่มไม่ไหวแล้วเริ่มเหนื่อยแล้วครับ เดี๋ยวผมกลับกล้องกันดูสภาพก่อนนะครับสภาพคนเดินขึ้นมาครับ โอ้เหนื่อยเหมือนกันครับเอาเรื่องต้องมีไม้เท้าครับดูครับขาก็กระเพกเลยครับ แต่ใจก็ยังมาครับว่าใจสู้ครับ ไหนๆก็มาแล้วครับไม่พลาดครับ ก็เลย ลุยขึ้นมานะครับ นี่นะครับเราถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้นะครับผานางคอยนั้นครับ ข้างบนไม่รู้ไปไหนต่อแล้วครับไม่กล้าขึ้นไปแล้วครับและอีกอย่างหนึ่งค่อนข้างจะเจ็บขาครับเลยแค่เอาตรงนี้ก็พอครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศ ที่ผานางคอยกันนะครับ ครับค่อยๆเดินเข้ามานะครับ เห็นไหมครับก็จะเขียวหมดเลยนะครับน่าจะเป็นช่วงฝนตกนะครับก็เลยจะแบบว่าเห็นพื้นเขียวๆเป็นตะไคร่พวกนี้นะครับ ถ้าหน้าฝนนี่จะลื่นน่าดูเลยนะครับเส้นนี้ นี่ครับเราเห็นป้ายนะครับผานางคอยครับ แต่เรามาครับไม่เจอใครนะครับเพราะว่าจุดนี้ วัยรุ่นเดินออกไปกันหมดแล้วนะครับเหลือผมคนเดียวครับโอ้นี่เห็นวิวแล้วครับ เราเห็นวิวแล้วนะครับเดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างดีกว่าครับว่าจุดนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ โอ้โหนะครับถึงจะแดดร้อนนะครับแต่พอมาเจอวิวนี่เย็นทันทีเลยครับ ตรงนี้จะเป็นโขดหินให้ ยืนจุดชมวิวนะครับเขาก็จะมีทางกั้นนะครับ เพื่อป้องกัน เราตกลงไปนะครับนี่ครับโอ้โห มองสุดลูกหูลูกตาจริงๆครับผานางคอยนะครับ ถึงจะร้อนนะครับแต่ก็มีโซนเขียวนะครับ เห็นแล้วก็ชุ่มฉ่ำเหมือนกันนะครับถ้ามาหน้าฝนหน้าหนาวนี่น่าจะฟินมากเลยนะครับตรงนี้ เป็นยังไงครับเพื่อนๆ นี่ครับบรรยากาศรอบๆครับ บรรยากาศรอบๆครับนี่ครับอ่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อครับผากิ่วลมนะครับ อันนี้จะเลยตรงไปประมาณ100 เมตรนะครับเพื่อนๆไปเลยครับเดี๋ยวผมขับมอเตอร์ไซค์ไปจอดตรงหน้า ทางเข้าก่อนนะครับ นี่ครับข้างหน้าจะเป็นผากิ่วลม อีกจุดหนึ่งนะครับที่จะต้อง มาให้ได้เพราะว่าอยู่ติดกันไม่ไกลเลยครับแต่เราต้องจอดรถข้างหน้าแล้วเดินเข้าไปนะครับ อันนี้ผมลงนะครับจำไม่ได้มานานครับอันนี้จะเป็นพวก ห้องน้ำนะครับ เป็นพวกห้องน้ำนะครับตรงนี้ผมก็โอเคเอาไปกลับรถมาผิดครับ <laughs> นึกว่าลงไปทางนี้นะครับจำไม่ได้ครับอ่ะก็คือทางนี้นั่นเอง เราต้องมาลงทะเบียนก่อนนะครับ เขียนชื่อเบอร์โทรให้เรียบร้อยนะครับมากี่คนนะครับเจ้าหน้าที่เขาจะเรียกเราให้เราเขียนก่อนนะครับ แล้วเราก็เดินเข้าไปเลยครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับเงียบสงบมากนะครับผากิ่วลม ไม่มีใครเหมือนเดิมนะครับวังเวงครับมาคนเดียวนะครับ ครับไปกันต่อเลยครับ ใครที่ชอบเดินป่าสำรวจก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่ามานะครับก็ไม่ได้โหดมากนะครับเดิน100 เมตร400 เมตร ก็ เห็นวิวภูเขาแล้วครับ ถ้าใคร นักเดินทางของจริงก็น่าจะไม่พอมือพอเท้าครับเพราะว่ามันเดินนิดเดียวมันก็ถึงแล้ว ส่วนตัวผมนี่ขอ bye bye ครับเดินทางไกลนี่ไม่ไหวแน่นอนครับ100 เมตร400 เมตรพอได้ครับ แค่นี้ผมก็เหนื่อยนะครับอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศนะครับ ผากิ่วลมนะครับตอนนี้เขาทำใหม่นะครับแต่ก่อนจะมีชิงช้าให้นั่งด้วยนะครับ ตอนนี้เขาออกหมดแล้วนะครับผมมาน่าจะหลายปีแล้วครับ ไม่ได้มานานก็เลยมาซ้ำอีกสักรอบหนึ่งครับนี่ครับบรรยากาศจะเป็น แท่นยืนให้ดูวิวนะครับโอ้โหเป็นยังไงครับตรงนี้ก็สวยมากๆครับแหมติดต้นไม้ต้นนี้ต้นเดียวนะครับเนี่ยบังไปหน่อย นี่ครับบรรยากาศรอบๆนะครับเพื่อนๆ ถ้าอากาศเย็นนี่น่าจะสดชื่นมากเลยนะครับ นี่ครับมุกดาหารนี่ของเขาดีเยอะจริงๆนะครับแหล่งท่องเที่ยวนะครับแหล่งภูเขา แล้วผมก็จะไปต่อที่ผาหมอกมิวายครับไปกันเลยครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังขึ้นผาหมอกมิวายแล้วนะครับ เราลงมาแล้วปุ๊บเลี้ยว ขวามาครับตรงมาเรื่อยๆเลยครับ อีกประมาณไม่กี่โลแล้วครับตรงนี้นะครับก็จะถึงผาหมอกมิวายเพราะว่าสามผานี้จะติดกันไม่ไกลกันครับ มาที่เดียวแต่ได้เที่ยวหลายที่เลยครับจุดนี้ บรรยากาศก็คล้ายๆกันนะครับทางขึ้นเหมือนกันครับถนนเดินทางง่ายครับไม่ยากครับ รถอะไรก็มาได้ครับ นี่ครับ รอบหน้าผมว่าผมจะไปกังหันลมครับแล้วก็น้ำตกตาดโตนครับ อยู่ไม่ไกลกันเหมือนกันครับค่อยๆเก็บไปทีละจุดครับเพราะว่าผมจะเก็บไม่หมดเลยครับเส้นทางตรงนี้ เหลืออีก1 กิโลครับ จะถึงผาหมอกมิวายแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าผาหมอกมิวายจะสภาพและบรรยากาศเป็นยังไงนะครับเพราะว่าผมอันนี้ผมไม่เคยมานะครับจุดนี้ ผมก็เพิ่งมาครั้งแรกนี่แหละครับ ปกติจะขึ้นแต่ผานางคอยแล้วก็ผากิ่วลมเลยครับ มาแต่ละครั้งนี้รีบครับแต่รอบนี้มาแบบไม่รีบครับมาแบบใจเย็นๆคนเดียวเลยครับ นี่ก็จะเป็นทางขึ้นวัดถ้ำโสมนะครับ เส้นทางนี้ผมก็อยากขึ้นมากนะครับแต่ผมด้วยสภาพร่างกายยังไม่พร้อมเท่าไหร่ครับเลยไม่อยากขึ้นครับเพราะว่าถนนนั้นจะลื่นครับเพราะเป็นทางดิน ก็เลยขึ้นไปผาหมอกก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวคลิปหน้าร่างกายดีขึ้นนี่ผมลุยแน่นอนครับ นี่ครับคือทางเข้านะครับ ผาหมอกมิวายครับ ในที่สุดนะครับเราก็มาถึงผาหมอกมิวายนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิว ที่ผาหมอกมิวายจะเป็นยังไงนะครับผมก็เพิ่งมาครั้งแรกนะครับอ๋อก็เริ่มเห็นคนนะครับ คนจุดนี้เยอะกว่าทุกจุดนะครับที่ผมไป2จุด ผาหมอกมิวายนี่ เห็นรถจอดเยอะอยู่ครับ น่าจะมากางเต็นท์ครับจุดนี้ นี่ครับโอ้โหเห็นถึงเรามาถึงครับครั้งแรกของผมด้วยนะครับ ตรงนี้เขาเรียกผาหมอกมิวายนะครับแหมภูเขาลูกใหญ่จริงๆนะครับตรงนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายฝากกดติดตามด้วยนะครับ